คนและสัตว์ต้องต่อสู้ป้องกันตนเองจากสิ่งแปลกปลอมก่อโรคต่างๆ ที่เข้าสู่ร่างกาย และก่อให้เกิดโรคภัยไข้เจ็บต่างๆ สิ่งแปลกปลอมเหล่านี้ได้แก่จุลินทรีย์และสารก่อโรคทั้งหลายที่มีอยู่ในอากาศ อาหารและน้ำ นอกจากนั้น ภายในร่างกายยังมีเซลล์ที่ทำงานผิดปกติ ซึ่งเกิดขึ้นเป็นครั้งคราว และต้องถูกกำจัดออกไป เพราะเซลล์เหล่านั้นอาจเจริญขึ้นเป็นเนื้องอก และพัฒนาก่อตัวเป็นมะเร็งที่ทำให้เกิดอันตรายได้ ร่างกายมีความสามารถพิเศษอย่างหนึ่งในการจดจำโมเลกุลของสารหรือเซลล์ว่าสิ่งใดเป็นของตนเอง self recognition หรือสิ่งใดไม่ใช่ของตนเอง non self recognition แต่เป็นสิ่งแปลกปลอมเข้ามาในร่างกาย หรือเป็นเซลล์ของตนเองที่ผิดปกติ ซึ่งจะก่อให้เกิดอันตรายและต้องกำจัดออกไป ความสามารถในการต่อต้านสิ่งแปลกปลอมก่อโรคทั้งหลายนี้เอง คือภูมิคุ้มกันของร่างกาย กลไกในการป้องกันตนเองของร่างกายแบ่งได้เป็นสองแบบ แบบแรกเป็นกลไกการป้องกันตนเองแบบไม่จำเพาะเจาะจง ภาษาอังกฤษเรียกว่า non-specific defense mechanism การป้องกันตนเองแบบนี้ ร่างกายจะป้องกันตนเองจากสิ่งแปลกปลอมทุกชนิด โดยไม่แยกความแตกต่างว่า เชื้อจุลินทรีย์นั้นจะเป็นไวรัส แบคทีเรีย เชื้อรา หรือสารแปลกปลอมอะไร การป้องกันแบ่งย่อยเป็นสองแนวต้าน แนวต้านแรกทำหน้าที่ขัดขวาง หรือป้องกันไม่ให้เชื้อโรค หรือสิ่งแปลกปลอมใด ๆ ผ่านเข้าในร่างกาย แนวต้านนี้ประกอบด้วย ผิวหนังที่ปิดคลุมอยู่ภายนอกทั้งหมด กับเยื่อเมือกที่บุอยู่ด้านในของท่อทางเดินอาหาร หายใจ ขับถ่าย สืบพันธุ์ และสารคัดหลั่งที่เนื้อเยื่อเหล่านี้ผลิตขึ้น แนวต้านที่สองทำหน้าที่จับทำลายเชื้อโรคและสิ่งแปลกปลอมทุกชนิด ที่ผ่านแนวต้านแรกเข้าไปอยู่ตามเนื้อเยื่อของร่างกาย โดยไม่แยกความแตกต่างว่า เป็นจุลินทรีย์ชนิดใด เช่นเดียวกับแนวต้านแรก แนวต้านนี้ประกอบด้วย เซลล์เม็ดเลือดขาวหลายชนิดที่ทำหน้าที่จับทำลาย Phagocytic White Blood Cells ได้แก่ Neutrophils Eosinophils และ Monocyte โดยโมโนไซต์ที่เคลื่อนย้ายออกจากหลอดเลือดฝอยเข้าไปตามเนื้อเยื่อ จะมีการขยายขนาดไปเป็นแมคโครเฟจซึ่งเป็นเซลล์ชนิดที่ทำหน้าที่จับทำลายขนาดใหญ่ที่สุด และมีประสิทธิภาพสูงเป็นพิเศษ นอกจากนี้เซลล์ร่างกายของตนเองที่เกิดการติดเชื้อ โดยเฉพาะเซลล์ที่มีไวรัสเข้าไปขยายพันธุ์อยู่ภายใน และเซลล์ผิดปกติที่อาจเจริญไปเป็นเนื้องอก จะถูกทำลายด้วยลิมโฟไซต์ชนิดที่เรียกว่า Natural Killer Cell ด้วยการหลั่งสารทำลายเยื่อหุ้มของเซลล์ที่ติดเชื้อ และสารที่นำไปสู่การตายและสลายของเซลล์เหล่านั้น แล้วถูกเซลล์แมคโครเฟจกำจัดออกไปในที่สุด โปรตีนต้านจุลินทรีย์หลายชนิดทำหน้าที่ป้องกันตนเองแบบไม่จำเพาะ ด้วยการทำลายจุลินทรีย์โดยตรง อย่างเช่น ไลโซไซม์ที่มีอยู่ในน้ำตา น้ำลาย และเมือกที่เซลล์หลั่งออกมา คอมพลีเมนต์โปรตีนที่มีอยู่ในเนื้อเยื่อและเลือด คอมพลีเมนต์โปรตีนประกอบด้วยกลุ่มของโปรตีนประมาณ 20 ชนิด ทำปฏิกิริยาร่วมกันในกระบวนการที่นำไปสู่การแตกสลายของจุลินทรีย์ในที่สุด คอมพลีเมนต์โปรตีนบางชนิดยังดึงดูดเซลล์เม็ดเลือดขาวที่ทำหน้าที่จับทำลายเข้าไปจัดการกับจุลินทรีย์ในบริเวณที่ติดเชื้อด้วย โปรตีนต้านจุลินทรีย์บางชนิด อย่างเช่น อินเตอร์เฟอรอนที่สร้างมาจากเซลล์ที่ติดเชื้อ มีบทบาทเกี่ยวกับการต่อต้านการขยายพันธุ์เพิ่มจำนวนของจุลินทรีย์ ในบางกรณี การทำงานป้องกันตนเองในแนวต้านที่2นี้ ยังทำให้เกิดอาการอักเสบ เช่นกรณีที่เกิดบาดแผล คอมพลีเมนต์โปรตีนจะไปกระตุ้นการหลั่งฮิสตามีน และพรอสตาแกลนดิน ส่งผลให้หลอดเลือดในบริเวณที่ติดเชื้อ มีการขยายตัว เลือดไหลมาสู่บริเวณนั้นเพิ่มขึ้น ทำให้เซลล์เม็ดเลือดขาวและ clotting factors มายังบริเวณนั้นได้รวดเร็ว เพื่อทำลายเชื้อ และทำให้เกิดการแข็งตัวของเลือดปิดปากแผล ของเหลวออกจากหลอดเลือดเข้าสู่เนื้อเยื่อที่อยู่ข้างเคียง เกิดการบวมน้ำ edema สัมพันธ์กับลักษณะบวมแดง ร้อน และเจ็บปวด แบบที่ 2 เป็นนกลไกการป้องกันตนเองแบบจำเพาะเจาะจง ภาษาอังกฤษเรียกว่า Specific Defense Mechanism ซึ่งมีความสำคัญและเป็นแนวต้านที่ 3 เป็นแบบที่ร่างกายตอบสนองอย่างจำเพาะเจาะจง ต่อชนิดของเชื้อโรค หรือสิ่งแปลกปลอมที่เข้าสู่ร่างกาย และเกี่ยวโยงกับเรื่องของระบบภูมิคุ้มกัน หรือ Immune System โดยเชื้อโรคหรือสิ่งแปลกปลอมจากเชื้อโรค เช่น ท็อกซิน หรือสารพิษที่เข้าสู่ร่างกาย จะไปกระตุ้นเซลล์ต่างๆ ที่พัฒนาสืบทอดมาจากเซลล์เม็ดเลือดขาวลิมโฟไซต์ให้ผลิตโปรตีนต้านสิ่งแปลกปลอม ที่เรียกว่าแอนติบอดีสออกมาต่อต้านสิ่งแปลกปลอมแต่ละชนิดอย่างจำเพาะเจาะจง ตัวอย่างเช่น เมื่อมีไวรัสตับอักเสบ A ซึ่งก่อให้เกิดโรคไวรัสตับอักเสบ A เข้าสู่ร่างกาย ไวรัสตับอักเสบ A จะกระตุ้นลิมโฟไซต์กลุ่มหนึ่ง ให้สร้างแอนติบอดีต้านไวรัสตับอักเสบ A โดยเฉพาะ โดยที่แอนติบอดีต้านไวรัสตับอักเสบ A จะไม่มีผลต่อต้านไวรัสเฮอร์ปีซิมเพล็กซ์ที่ก่อโรคงูสวัดหรือ Staphylococcus aureus แบคทีเรียที่ก่อโรคอาหารเป็นพิษ หรือจุลินทรีย์ชนิดอื่นๆ เรียกสิ่งแปลกปลอมที่กระตุ้นให้เกิดการตอบสนองทางภูมิคุ้มกันว่าแอนติเจน ซึ่งในตัวอย่างนี้ก็คือไวรัสตับอักเสบ A การผลิตแอนติบอดีขึ้นต่อต้านสิ่งแปลกปลอมที่เข้าสู่ร่างกาย เป็นการสร้างภูมิคุ้มกันของร่างกาย ภูมิคุ้มกันที่ร่างกายสร้างขึ้นเองนี้ เรียกว่า ภูมิคุ้มกันก่อเอง หรือ Active Immunity อาจเกิดขึ้นโดยธรรมชาติ เช่นคนที่ได้รับเชื้อโรคฝีดาษหรือไข้ทรพิษจากผู้ป่วยที่กำลังเป็นโรคฝีดาษอยู่ ร่างกายจะสร้างแอนติบอดีต้านเชื้อโรคฝีดาษขึ้นต่อต้าน หลังจากหายป่วย คนผู้นั้นจะมีภูมิคุ้มกันต้านโรคฝีดาษไปอีกยาวนาน อาจถึงตลอดชีวิตก็เป็นได้ ภูมิคุ้มกันก่อเองยังเกิดขึ้นได้จากการกระทำของมนุษย์ เช่น โดยการฉีดหรือให้กินวัคซีน ปัจจุบันเด็กจะได้รับการให้วัคซีนชนิดต่างๆ เป็นระยะ ตั้งแต่แรกเกิดจนถึงอายุประมาณ 5-6 หรือ 12 ปี แล้วแต่กรณี เพื่อกระตุ้นให้ร่างกายสร้างภูมิคุ้มกันป้องกันโรคร้ายแรงบางชนิด วัคซีนที่ให้แก่เด็ก เช่น วัคซีนป้องกันโรควัณโรค วัคซีนป้องกันโรคตับอักเสบบี วัคซีนป้องกันโรคคอตีบ บาดทะยัก ไอกรน และโปลิโอ นอกจากภูมิคุ้มกันก่อเองจากการสร้างแอนติบอดีของร่างกายแล้ว บางครั้งยังมีการรับแอนติบอดีจากภายนอกเข้าสู่ร่างกาย เพื่อการเสริมสร้างภูมิคุ้มกันด้วย อย่างเช่น ทารกในครรภ์และเด็กแรกเกิด ได้รับแอนติบอดีบางอย่างจากแม่ทางสายรกและน้ำนมแม่ โดยเฉพาะน้ำนมเหลือง ที่ลูกได้รับจากแม่ในสัปดาห์แรกหลังคลอดทำให้ลูกมีภูมิคุ้มกันโรคบางอย่าง เช่นเดียวกับแม่ เรียกภูมิคุ้มกันแบบนี้ว่า ภูมิคุ้มกันรับมา หรือ passive immunity แต่ภูมิคุ้มกันรับมาเหล่านั้นจะค่อยๆ ลดลงและหมดไปเมื่อทารกอายุได้ประมาณ 6 เดือน ส่วนระบบภูมิคุ้มกันของลูกจะทำหน้าที่สร้างภูมิต้านทานของตัวเองขึ้น ทุกครั้งที่มีเชื้อโรคหรือสิ่งแปลกปลอมก่อโรคเข้าสู่ร่างกาย แม้บางครั้งร่างกายจะไม่แสดงอาการ แต่จะมีการสร้างแอนติบอดีต้านโรคนั้น ซึ่งส่วนใหญ่จะคงอยู่ได้นาน หรือบางอย่างอาจคงอยู่ตลอดชีวิต และหากมีเชื้อชนิดเดียวกันเข้าสู่ร่างกายแอนติบอดีที่ร่างกายสร้างไว้ ก็จะกำจัดเชื้อนั้นออกไป โดยไม่ทำให้เกิดโรค